เหล้าสักขวดสตรอเบอรี่ <laughs> ไม่ใช่เหล้า
วายสตรอเบอรี่
แพงไหมนะ
ฮะไอ้เงินไอ้เงินไม่แพงมากไปดูข้างในไปเถอะ
น่าจะแพงอยู่
เยอะแยะมันแต่หลายชิ้นแต่หลายอัน
เดี๋ยวเขาไปจระเข้ประหารสักคำ
ยา เออไม่ใช่มือแดง
ไปเชียงใหม่ ไปเชียงใหม่ไม่ใช่ไง
<laughs>
มือเลย
น้าเขาแข่งรถเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมั้งตอนกลางวันแล้วอ่ะ แล้วมันนี่เขาเสร็จแล้วเขาขึ้นกระบะแล้วขึ้นรถไปแล้วกลับบ้านไปหมดแล้ว
อ๋อ ทำไมป้าไม่เอามอเตอร์ไซค์ที่ป้าเอาไปไว้ที่สวนให้หนูไปแข่งด้วย
ทีนี้ โอ้
พอตอนเธอได้
ตามเขาแค่นี้มาไอ้ขึ้นพวกยางแตกตู้เนี่ย
<laughs> โอ้น้ำมันแรงน้ำมันแรงฮะ
พี่เป็นหอพี่เป็นหอ พี่เป็นหอพี่เป็นหอ
ว่าไงว่าไงว่าไง
พี่เป็นหอพี่เป็นหอ
ว่าไง
หนูรับรองพี่เป็นหอนั่งเก้าอี้นั่นหักแน่
โอ้
อันนี้อะไร
อันนี้เขาถ่ายรูปไงนะ
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ่าย
ไม่รู้เขาทำอะไรไม่รู้ไม่จะขายอะไร
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะ
พี่หนอเอ้ยพี่เป็นหอไม่ต้องมาเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรอกพี่เป็นหอเป็นผู้หญิงพี่เป็นหอไม่ต้อง
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปกับไอ้คนที่ <laughs> คืนนี้เขาเรียกที่รักนะ
แต่แก่นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่อย่ามา
ไอติมผักไม่รู้แพงก็แพงว่าสี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
โอ้มีไอติมผาด้วย
ตั้งชื่อแปลกๆเขาก็ซื้อกันเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไอ เออ
พี่เป็นหอตั้งชื่อว่าสตรอส่วนอันนี้เบอร์
ไอติมก็กินกับผัก ทีนี้ไม่ค่อยมีอะไรก็นั่งเห็นเขาเก็บของ
วันนี้มาเที่ยวงานตอแหล
สตรอเบอร์
ตอนนี้ฟังไม่รู้เราทำที่นอกอ่ะ
มันไม่มีอะไร
เราปืนเราเปื่อ
เขาจะไปมวยก่อนเลยนะถ้ามีมวย <laughs> นะ
อืม เนี่ยต้อง
อะโวคาโด หนูไปเปิดไปหนูเปิดเปิดกลับมา <laughs> พี่งุนนี่
โอ้แต่มวยเปิดเขาทำไม่เคย
เห็นสวรรค์เยอะอย่างนี้พี่งุนนี่
เขาก็ของเราแต่ลงมือความทุกของ มองแต่ที่งง สองม้วนซื้อเพื่ออาหารเออมันจะที่ม้วนคือเสือเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเนาะ อ๋อ คือมองแต่ ต้องให้มันต้อง
ว่าไงน้องว่าไง หนาวไหม อันนี้อะไรนะเอามันเป็นแยมมันเหมือนกับแยม
ห่วย
แยมสตรอเบอรี่
ก็รถมา
จุกที่ไข่อ่ะ เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะ <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วนะ
มันไม่ค่อยมีวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วไง
แค่ญี่ปุ่นนี่นะ
จั่ว ปะจั่ว ปะจั่ว มันไม่ค่อยมีอะไรเขาเริ่มเก็บของมาหมด
สามสิบห้า
ว้าว
ไทยผัดไทยเลย
มาทางนี้นี่ไปไม่ห้องสองใต้กว่าน้องนะเนาะ
ไหน
ว่าไหมอ่ะ
ไกลอยู่ ไอ้เรื่องก็ไม่ค่อยดีสัก
นะเสียมวยนี่มันอยู่ไหนอ่ะ
เด็กฟรีผู้ใหญ่ไม่
นะ เสียมวยนี่มันอยู่ไหน
เดินแค่ของทางมาเล่น
โอ้ข้าบาปผ่านประตูอปโจ เดี๋ยวหนูจะบินไปข้างบน มวยอยู่ไหนนะ เสียตัว
ไอ้เงินไอ้เงินไอ้เงิน
นะซื้อเข่งค่ะ อันนี้เขาเรียกนะ
มันไม่ไปไหนแล้วกัน มันจะมัว
ร้อยบาทร้อยบาทนะนะ
เอา
ซื้อผ้าถุงไปใส่แล้ว อี
หมอเนื้อ
ห้องแป้งหนัก
แต่ยินเสียงมวยนี่จะไปแล้วบ่เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไปตึกๆกันเลย ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเจ้า